โอ้โห ยามค่ำคืนของน้าเล็กวันนี้ สวยงามมากๆเลยฮะดอกพวงคราม ค่ำคืนคล้ายๆว่าฝนจะตก มีครึ้มๆ แต่ว่า ก็ยังไม่เห็นมีวี่แววว่าจะตก สวยๆงามๆกับดอก พวงครามอย่างนี้ มีความสุขฮะ ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ สวัสดียามค่ำคืนครับวันนี้น้าเล็กก็พามาชมดอกพวงครามของน้าเล็กที่ ปลูกไว้ในสวนเนี่ย ก็ออกดอกให้ชมตลอดนะฮะ มีดอกกันแบบโอ้โห ดกดกพลูพลูกันทั้งนั้นเลยฮะนี่ สีม่วงม่วงสีคราม นะ ดอกแก่ก็จะเป็นสีเขียวแล้วก็สีน้ำตาลนะ แล้วก็จะร่วง นี่ฮะดอกดกมากๆเลยฮะแต่ละช่อ ยาวเกือบฟุตนะเนี่ยนะ สีของเขาจะออกในโทนสีม่วงหรือว่าสีคราม นี่ ก็จะมีดอกให้ชมทั้งปีนะ ปีหนึ่งก็ออกหลายครั้ง เราเป็นเจ้าของเราเป็นคนปลูกนะฮะ เห็นดอกอย่างนี้ก็มีความสุขนะฮะโดยเฉพาะปลูกไว้หน้าแฟลตเนี่ยนะ ตรงมุมเลี้ยวโค้งอะใครมองก็เห็นทั้งนั้นแหละนะ สวยๆแบบนี้ เป็นที่สะดุดตาของหลายๆคน ค่ำคืนนี้นะเลยก็ พามาชมก่อนนอนนะจะได้หลับฝันดีกัน สวยๆแบบนี้ เดี๋ยวดูดอกกันใกล้ๆอีกทีหนึ่งนะว่ามันใกล้ๆมันจะสวยแบบไหน เนี่ยถ่ายแบบมาโครนะฮะ สวยๆงามๆแบบนี้ เห็นแล้วชื่นใจฮะ ดอกสี ครามนะ เขาถึงเรียกว่าพวงครามฮะ สวยงามจริงๆฮะ ครับผมสำหรับคืนนี้นะแล้วก็เก็บบรรยากาศของดอกพวงครามมาให้ชมกันอีกสักครั้งหนึ่งนะหวังว่าจะถูกอกถูกใจสำหรับคนที่ ชอบธรรมชาติเหมือนน้าเล็กครับผม ครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกิตนัย Channel สวัสดีครับ